สวัสดีครับ สวัสดีตอนสามทุ่มนะครับ ผมจบงานไอ ไรเดอร์เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ทำไปได้ เจ็ดร้อยสามบาทนะครับ ทำไปได้ ยี่ยี่สิบสองออน ออเดอร์นะครับ มีแต่ออเดอร์ไอ ไกลๆทั้งนั้นเลยครับ วันนี้ ไกลๆแล้วก็แล้วก็แล้วก็ไม่คุ้มครับไอกับไอกับค่ารอบนะครับ วันนี้แย่วันนี้แย่มากเลยครับ นี่ฟ้าฟ้าแลบอยู่นะครับ วันนี้งานแบบ คือรับ รับส่งไกลนะครับ บางบางบางทีก็ไปรับไกลๆนะครับ แต่มามาส่งใกล้ๆครับ แต่ก็ไอ้ค่ารอบนี่ก็ มั่วมาครับมี สามสิบสามสิบเอ็ดครับกับสามสองครับ แย่แย่ครับวันนี้แย่ไม่ ไม่ได้เรื่องนะครับ ผมอยู่ที่ทางเข้า บ้านนะครับผม ตอนนี้ฟ้าฟ้าแลบอยู่นะครับไม่ไม่รู้ว่าคืนนี้ จะมีฝนตก อีกหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ได้ทิป สิบบาท ครั้งหนึ่งครับแล้วก็แล้วก็ยี่สิบครั้งหนึ่งครับ ประมาณนี้นะครับได้ได้ทิป วันนี้ฟ้าแลบอยู่นะครับ น่าจะตกครับคืนนี้เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนทั้งวันนะครับ ร้อนทั้งวันนะครับ ก็ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆนะครับผม วันนี้เก็บไม่ไอไม่มีอินนะครับไม่มีอินไออินไออิน incentive ครับ ไม่มีเลยนะครับวันนี้วิ่ง สะสมไอ้ไอ้ค่ารอบอย่างเดียวครับ จนกว่าผมวิ่งจนจนได้ไอ้เจ็ดร้อยครับแล้วผมก็กลับบ้านเลยครับ มีการทำรวยให้ ให้ให้กับบริษัทเลยนะครับ ไลน์แมนครับไลน์แมนเขาสตาร์ทอ่ารอบรอบละ สี่สิบนะครับ ผมว่าจะจะไปสมัครอยู่นะครับ ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับสวัสดีครับ